สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับของ Moto จี ที สิบ เป็นตัวนี้นะครับ Moto จี ที สิบ นะครับตัวนี้ รองรับ สอง พี ที ที นะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ พี ที ที เอ อ่า พี ที ที บี เห็นไหมครับ อ่า B ก็กด B A ก็กด B นะครับแล้วก็รองรับชาร์จ ยู เอส บี นะครับตัวนี้การชาร์จ ยู เอส บี นะครับถ้าไม่ฉุกเฉินนะครับก็อย่าไปใช้นะครับแนะนำการไปใช้แบบชาร์จแบบแท่นนะครับการประจุไฟมันจะดีกว่านะครับอ่ะนะครับทีนี้เรามาเริ่ม การสแกนพร้อมกันนะวิธีสแกนนะครับมันก็จะมีสแกนได้อยู่ สอง วิธีก็คือ หนึ่ง สแกนในโหมด วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับ สอง กับสแกนในโหมด Memory แบบช่องล่างนี้ Memory ยี่สิบหก อันนี้ครับ เรามาเริ่มสแกนแบบ วี เอฟ โอ นะครับวิธีสแกนให้กดเมนูครับตัวนี้ปุ๊บ มาเมนูที่ สิบแปด เลยครับเมนูนี้ สิบแปด นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ ตัวเลขมันก็จะวิ่งเห็นไหมครับวิ่งพอเจอความถี่แล้วมันก็จะหยุด หยุดแล้วก็จะวิ่งต่อนะครับ ทีนี้ หยุดสแกนให้กดเมนูหนึ่งทีครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นการสแกนในโหมด Memory นะครับแบบโหมด Memory นะครับปุ๊บ อ่า ผมจะให้เป็นสแกนแบบ ซี เอช ดีกว่านะมันจะดูง่ายถ้าแบบนี้มันจะดูยากนะครับจะจะดูความถี่ยากอ่าเป็นแบบ ซี เอช นะครับปุ๊บ อ่า อ่ะทีนี้เราก็กดเลยนะครับกดสแกนปุ๊บ ปุ๊บอ่าสแกนปุ๊บอ่ะผมจะวอเข้ามานะพอเจอความถี่มันก็จะหยุดหยุดแล้วก็จะวิ่งต่อนะครับ
Welcome. Frequency mode.
อ่านี่นะครับ test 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 เห็นไหมครับพอเนี่ย อ่าเห็นไหมครับมันหยุดก็จะวิ่งต่ออ่ะ test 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 อ่านะครับ สแกนพอเจอความหยุดมันก็จะวิ่งต่อเสร็จแล้วให้กด อ่าหยุดสแกนกดเมนูปุ๊บ อ่าอันนี้มันประมาณอ่าอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าช่องนะครับทีนี้บางท่านก็ถามว่าอ่าเราไม่เอาช่องสแกนได้ไหมได้นะครับได้นะครับไม่เอาสแกนได้ อันนี้ผมทำไว้สอง สี่ หกผมไม่สแกนนะเอาผมจะเอาเป็นแปดอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เลือกไปที่ช่องที่แปดช่องที่ไม่ต้องการสแกนนะครับไปที่แปดนะช่องที่แปด แปดปุ๊บอ่าช่องนี้นะครับผมผมเลือกสอง สี่ หกไปแล้วนะครับอ่าเป็นที่แปดอีกตัวหนึ่งมาเป็นตัวอย่างนะช่องนี้ ช่องที่แปดนี้คือไม่สแกนก็ทำเหมือนเดิมครับกดปุ๊บอ่าเมนู อ่าเลือกลงมาเมนูสิบเก้านะครับนี่ครับ add delete นี่ครับกดเมนูครับปุ๊บ ถ้าไม่เอาก็เป็น delete นะครับเนี่ยครับกดลูกศรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ช่องที่แปดเราไม่เอาเป็น delete ก็ออกไปเลยครับปุ๊บ อ่านะครับเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าทีนี้มันจะสไม่อ่าสอง สี่ หก แปดอ่าสี่ช่องนะครับไม่สแกนนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับปุ๊บ กดมาเมนูสแกนครับปุ๊บอ่าเห็นไหมสองสี่หกไม่มีเลยเห็นไหมครับอ่ามันจะวิ่งไวไปหน่อยนะครับสองสี่หก อ่าหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับช่องที่หนึ่งก็ยังวอลมาได้ครับ สองสี่หกก็ยัง อ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะเทสเทสเทสอ่านี่ครับ เสร็จแล้วก็จะวิ่งต่อครับเห็นไหมครับอ่าวิธีสแกนนะครับอ่ะ หยุดสแกนก็เหมือนเดิมครับปึ๊บ อ่านะครับอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าวิธีสแกน มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ